ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชานาฏศิลป์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครูผู้สอน นางสาวฉัตรเพชร เพชรพิชัย ในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประเภทของโขนไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องของดนตรีที่ใช้ในการแสดงโขนและการแต่งกายของโขนนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ดนตรีประกอบการแสดงโขน โขนใช้วงปี่พาทย์บรรเลง อาจใช้เป็นวงปี่พาทย์เครื่องห้า เครื่องคู่ หรือเครื่องใหญ่ คำว่าปี่พาทย์หมายถึง เครื่องประโคมอย่างหนัก ทั้งเครื่องตีและเครื่องเป่า ที่เรียกว่าปี่พาทย์เพราะว่าใช้ปี่เป็นตัวนำวง วงปี่พาทย์เครื่องห้า ประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ กลองทัด ตะโพน ระนาดเอก ฉิ่ง สำหรับเครื่องแต่งกายของโขนนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าชุดยืนเครื่อง ชุดยืนเครื่องนะคะ จะเลียนแบบมาจากเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ องค์ประกอบของชุดยืนเครื่องมี 3 ส่วนดังนี้ค่ะ 1. ศิลาภรณ์หมายถึงหัวโขนและเครื่องประดับของตัวโขนค่ะ 2. ถนิมพิมพาภรณ์หมายถึงเครื่องประดับ และ 3. พัตราภรณ์หมายถึงเครื่องนุ่งห่มหรือส่วนต่างๆที่เป็นองค์ประกอบของผ้าค่ะ
วิธีการแต่งกายตามขั้นตอนตัวพระ เครื่องแต่งกายโขนตัวพระประกอบด้วย 1. กำไลเท้า 2. สนับเพลาหรือกางเกง 3. ผ้านุ่ง หรือภูษาหรือพระภูษา 4. ห้อยข้างหรือเจียรบาทหรือชายแครง 5. เสื้อหรือฉลององค์ 6. รัดเอวหรือรัดองค์ 7. ห้อยหน้าหรือชายไหว 8. สุวรรณกระถอบ 9. กรองคอหรือนวมคอ หรือกรองสอ 10. เข็มขัดหรือปั้นเหน่ง 11. ทับทรวง 12. อินทนู 13. สังวาล 14. ตาบทิศ 15. ธรรมรงค์ 16. แหวนรอบ 17. ปวลำ 18. กำไลแผง 19. ชฎา 20. ดอกไม้เพชร 21. จรหูหรือกันเจียกหรือกันเจียกจร 22. ดอกไม้ทัศ 23 อุบะหรือพวงดอกไม้ วิธีการแต่งกายตามขั้นตอน ตัวนาง เครื่องแต่งกายโขนตัวนางประกอบด้วย 1. กำไลเท้า 2. เสื้อในนาง เป็นเสื้อแขนกุดสีเหลือง 3. ผ้านุ่งหรือภูษาหรือพระภูษา 4. ผ้าห่มนาง 5. กรองคอหรือนวมคอ 6. เข็มขัดหรือปั้นเหน่ง 7. สะอิ่งหรือสร้อยตัว 8. จี้นาง 9. แหวนรอบ 10. ปวลำ 11. กำไลแผง 12. มงกุฎกษัตรี 13. จรหูหรือกันเจียกหรือกันเจียกจร 14. ดอกไม้ทัด 15. อุบะหรือพวงดอกไม้ วิธีการแต่งกายตามขั้นตอนตัวยักษ์ เครื่องแต่งกายตัวยักษ์หรือทศกัณฐ์ประกอบด้วย 1. กำไลเท้า 2. สนับเพลาหรือกางเกง 3. ผ้านุ่งหรือภูษาหรือพระภูษา 4. ห้อยข้างหรือเจียรบาทหรือชายแครง 5. ผ้าปิดก้นหรือผ้าห้อยก้น 6. เสื้อหรือฉลององค์ 7. รัดเอวหรือรัดองค์หรือรัดพัด 8. ห้อยหน้าหรือชายไหว 9. กรองคอหรือนวมคอ 10. เข็มขัดหรือปั้นเหน่ง 11. รัดอกหรือรัดองค์ 12. อินทนู 13. ทับทรวง 14. สังวาล 15. ตาบทิศ 16. แหวนรอบ 17. ปวลำ 18. กำไลแผง 19. ธรรมรงค์ 20. พวงประคำคอ 21. หัวโขนหรือหัวทศกัณฐ์ วิธีการแต่งกายตามขั้นตอนตัวลิง เครื่องแต่งกายตัวลิงหรือหนุมานประกอบด้วย 1. ข้อเท้าทำด้วยผ้าปักสีแดงสำหรับตัวโขนลิงทุกตัว 2. สนับเพลาหรือกางเกง 3. ผ้านุ่งหรือภูษาหรือพระภูษา 4. ห้อยข้างหรือเจียรบาทหรือชายแครง 5. หางลิง 6. ผ้าปิดก้นหรือผ้าห้อยก้น 7. เสื้อ ลวดลายทักษิณาวัตรใช้แทนขนลิง 8. รัศเอว 9. ห้อยหน้าหรือชายไหว 10. กรองคอหรือนวมคอ 11. เข็มขัดหรือปั้นเหน่ง 12. ทับทรวงทำด้วยผ้าปักหรือโลหะ 13. สังวาลทำด้วยผ้าปักหรือสายเพชรเทียม 14. ตาบทิศทำด้วยผ้าปักหรือโลหะ 15. พาหุรัดตามปกติแล้วเย็บติดกับตัวเสื้อ 16. ข้อมือผ้าตามปกติแล้วเย็บติดกับตัวเสื้อ 17. หัวโขนคือหัวหนุมาน